สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับเช้าวันนี้หลังจากที่น้องลูกตาลไม่สบายมาหลายวัน ตอนนี้เป็นพี่เต้ยจ้ะ ไข้หวัดพี่น้อง พอดีน้องเต้ยเพิ่นทางโรงเรียนเขาฝึกอบรมเนาะพี่น้องเขาก็เลยได้หยุดเรียนจ้ะ ไปแต่ลูกตาลจ้ะไปโรงเรียนแล้วค่ะต้าวลูกตาลไปโรงเรียนแล้ว เด็กๆไปโรงเรียนจ้า เมื่อนี้กะ ร้านกาแฟเตยก็เปิด คือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าเตยก็ยังต้องเฮ็ดงาน งานสวนงานอย่างเตยก็ยากขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้หลังจากที่ว่า งูมาเข้ากองไม้เมื่อนั้นพี่น้อง ตอนนี้ยกไม้ขึ้นข้างบนหมดแล้ว ก็เหลือยังจะเก็บทำความสะอาดรอบๆนั่นพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเบิดจ้ะค่อยๆเฮ็ดทีละน้อยเอาจ้ะ เพราะว่า เตยเฮ็ดยากแน่เนาะ ก็เฮ็ด อันใดพอเฮ็ดก่อนได้ก็เฮ็ดค่ะทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเก็บขยะอิหยัง ที่มันอยู่เทิงๆเอามาเข้าหมดแล้วค่ะ ก็เหลือตรงที่ยังไม่ได้ม้วนยังไม่ได้เก็บพวกสังกะสี พวกนี้ก็คือ แล้วก็เหลือเศษเล็กๆจ้ะบ่ทันได้เก็บ แต่ว่าวันนี้ ก็ต้องมีงานทำอีกคือเก่าจ้ะ ไม่ใช่ว่าจะเก็บแต่ตรงนี้นะ ตรงนี้แต่ไว้เก็บตอนเย็นจ้ะ แต่ ตอนเช้านี้ เอ้า เดี๋ยว ลืมแล้วพี่น้อง อุ้ย ขออภัยในการ <laughs> หมุนกล้องไว้ เดี๋ยวใส่รองเท้าบูทแป๊บนึงพี่น้องจ้ะ ไปค่ะ ไปทางฝั่งของน้ำกันค่ะ ตรงนี้แต่ก็เก็บที่มันเคยกองอยู่ตรงเนี้ยพี่น้อง เก็บไว้ตรงนี้หมดแล้วค่ะ ด้านข้างที่อยู่ หลังห้องนอน เก็บมาไว้หมดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่อันนั้นค่ะ แผ่นกระเบื้องตรงนั้นยังไม่ได้เก็บนะพี่น้องเนาะ นี่เก็บไปแล้วค่ะค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียวเนาะเฮ็ดไหวแน่บ่ไหวแน่ ถ้าหลังก็ปวดถ้าแขนก็ปวด ถ้าแขนบ่ปวดมันก็จะโอเคนะพี่น้องเนาะแต่คือแต่ปวดแขนเฮ็ดหยังบ่ค่อยถนัดปานใดก็ค่อยๆเฮ็ดไปจ้ะ แล้วก็กองไม้ตรงนี้พี่น้อง กองไม้ เนี่ยค่ะ ไม้อันเขาเอิ้นไม้ก็ไม้มะขามเทศจ้ะ มันเป็นหนามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้รื้อตรงนี้ค่ะทำความสะอาดตรงนี้ข้างหลังห้องน้ำ ทางนี้ให้เสร็จ เพราะว่า วันก่อนน่าจะทำฝั่งนี้เสร็จแล้วพี่น้อง จะทำฝั่งห้องน้ำฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วค่ะ จากที่มันรกๆครั้งที่แล้วครั้งก่อน ทำเสร็จหมดแล้วค่ะ เฮ็ดอยู่คนเดียวค่ะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆนั่นไปเอา ตรงฝั่งทางอันศาลาน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอา ผ้าเข้าเครื่องไว้พร้อม ทำความสะอาดทางนี้ไปนำ นะคะ รอบๆบริเวณสระน้ำ ส่วนไหนทำได้ก่อนก็เฮ็ดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะปลูก จะเอาตะไคร้มาเสียบอีกอยู่พี่น้อง ตะไคร้มาปลูกไว้รอบๆอยู่ เดี๋ยวครั้งที่ ตอนนั้นก็ปลูกไว้เต็มหมดเลยพี่น้อง ปลูกไว้เต็มหมด มันกินบ่ทันนะจ๊ะ มันกินบ่ทันแล้วมันก็ขึ้นหัว ขึ้นโคนจั่งซั้นพี่น้อง ขึ้นโคนแล้วมันก็แก่ แล้วมันก็เฒ่าไปซื่อๆนี่แหม แต่ว่าก็สิปลูกใหม่อยู่ จะรื้อปลูกใหม่อยู่ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดแปลงผักน้อยๆอยู่ทางหน้าร้านกาแฟ ลองปลูก แต่ก่อนปลูกก็ปลูกทางนี้เนาะ ปลูกผักก็ได้ แต่ก่อนแต่ปลูกผักทางนี้จ้ะ บัดนี้มันหิวน้ำขึ้นบ่ไหว ก็เลย ไปปลูกอยู่ทางหน้าร้านกาแฟทางพู้นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงผักน้อยอยู่ มันสิขึ้นให้บ่ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันมีก๊อกน้ำเนาะจ้ะ ก็คือรดน้ำได้เลย <laughs> อันนี้บริเวณที่เตยทำความสะอาดผู้เดียว อันนี้ก็คือสะอาดสะอ้านหมดแล้วพี่น้อง ตอนนั้นมันรกเนาะ ต้นอะไรนะ ผักชะยาไหมพี่น้อง อะไรนะคะน้าเม็กซิโกติ มันโคน มันหัก แล้วกิ่งมันอะ แค่วางไว้กับพื้นซื่อๆมันก็ติด เป็นอะไรที่เกิดง่ายมาก มีแต่ยอดอวบๆเลยพี่น้องค่ะ บ่มีคนกินจ้ะ แต่กินบ่เป็น มีแต่พี่มอดกินจ้ะ ก็เลยเนี่ย พุ่มนั้นจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งอัน แปลงผักน้อยเตยเนาะ นี่ กิ่ง อันนี้เตยก็ตัดออก เตยว่าจะตัดออกให้เบิดแล้ว แต่ปวดแขน ตัดบ่ได้ค่ะ แล้วถ้าเจ้าของถนัดซ้ายเนาะ จับเลื่อยทางซ้าย นี่ ถ้าเบิ่งบักมี่เฮาสุกไป นั่นใกล้สุกแล้วติพี่น้อง จักละ เดี๋ยวค่อยมาตัดมันเนาะ ให้พี่มอนมาก่อนค่อยมาตัดจ้ะ ทำความสะอาด บ่ทันพี่มิว พี่มิวไปเฮ็ดงานค่ะ ไปทำงานแล้ว ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่เนาะ ส่วนวันนี้พี่เต้ยบ่สบาย โรงเรียนเขาก็หยุดอีก 2 วันของพี่เต้ย แต่ก็ว่าจะให้ช่วยงานอยู่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดไหวบ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะให้กินยาพักผ่อน นี่ค่ะ ย่างเลาะคือเก่านี่ล่ะ หญ้าก็ขึ้นเร็วๆ พี่น้อง เพราะหน้าฝนเนาะ ฝนตกนำๆ บางใดน่ะ แค่เดียวก็ขึ้น แล้วก็ตัดบ่ไหวแล้วเนาะ แต่ก็พยายามค่อยๆ เฮ็ดทีละน้อยไป อุ้ย ยุง ค่อยๆ เฮ็ดทีละน้อยไปเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮาโตผู้เดียว แขนข้างเดียว พร้อมข้างหนึ่งบ่ถนัด เอ้า แล้วนี่มันคือเห็ดอะไร ทำไมมันขึ้นเยอะจังอะ ฮะ มันเห็ดอะไรพี่น้องคือขึ้นหลายแท้ ว่ามันใบไม้มาทางใดคือขาวๆ คือบ่มีต้นไม้ขาวตัวนี้ นู่นน่ะพี่น้องจ๋า น่ะ แล้วมันเห็ดอะไรอะ โอ้ยพี่น้องเห็ดอีหยังคือขึ้นหลายแท้ มันน่าจะกินได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังดอก ก็ช่างมันเถอะ ปล่อยให้มันเกิด เดี๋ยวมันก็ขึ้นหลายเองดอก เดี๋ยวก็มีเห็ดกินได้เกิดขึ้น หญ้าฝั่งนี้เตยก็ตัดนะคะ ตัดให้มันนั่น เพราะมันยาวเร็วเนาะจ้ะ ตัดเพราะมันบ่รกหลาย อย่างนี้เลยพี่น้อง ไปทำงานแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักหน่อยเตย หน้าร้านกาแฟ นี่เลย เตยเฮ็ดกับอีซวยพี่น้อง อีซวยเป็นคนขุดแปลงผัก มองเห็นบ่จ๊ะ มองเห็นบ่พี่น้องนี่ บ่ทันเอาหญ้ามาคลุม แต่เอ้า อันนี้เตยคือ เตยเอาหญ้ามาคลุมไว้แล้วพี่น้อง มันบ่มีเฟียงแห้งเนาะ หญ้าแห้งเฟียงแห้งบ่มีเนาะพี่น้อง เตยคลุมไว้แล้ว เบิ่งมันสิเกิดให้เตยบ่ เตยเอาตะไคร้มาปลูกทางนี้พร้อมพี่น้อง นี่แหละค่ะ กิจกรรมวันนี้ต้องทำอะไร เฮ็ดอันไหนได้ก็เฮ็ดอันนั้นล่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปเอา ได้แปลงผักเห็นไหมพี่น้อง พากันเฮ็ดแปลงผักน้อย คือมันสิขึ้นบ่ เฮ็ดอันไหนได้ก่อนก็เฮ็ดอันนั้นเลยจ้ะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง ตามกำลังเจ้าของค่ะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทอง สู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า